สวัสดีค่ะ ครูนูมาแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ออกมาไลฟ์หลายวันนะคะ ช่วงนี้นะคะ บรรยากาศนะคะ ฝนฟ้าก็ ทั้งฟ้าร้องฟ้าแลบเลยนะคะ <laughs> วันนี้ก็มีโอกาสดีๆนะคะ ได้ออกมาส่งต่อความรู้เช่นเคยนะคะ โอเค ภาพชัดเสียงชัดนะคะ อ่า วันนี้นะคะก็มาในหัวข้อนะคะ ถ้าอยากทำออนไลน์ให้รุ่งนะคะ อย่าพลาดสามสิ่งนี้ค่ะ เพราะตอนนี้นะคะหลายคนนะคะกำลังอยากจะออกมาอยู่บนโลกออนไลน์ใช่ไหมคะ มีการขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นนะคะ มีคนเยอะแยะมากมายค่ะ ที่ขึ้นมาทำแล้วนะคะ แต่เราจะทำยังไงที่จะสามารถนะคะทำให้ตัวของเราเองนั้นนะคะ ทำงานหรือว่าทำธุรกิจอยู่บนโลกออนไลน์ให้รุ่งนะคะ และไปต่อได้ไกลนะคะ เพราะตอนนี้นะคะมีหลายคนค่ะที่ ทำแล้วอาจจะรู้สึกว่าทำแล้วเหมือนจะไปไม่รอดหรือทำแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่รุ่งนะคะ ก็เลยนะคะไม่ทำต่อไปค่ะ แต่ถ้าวันนี้นะคะ เราเองนะคะได้รู้วิธีการนะคะว่าเราจะสามารถทำยังไงให้การทำออนไลน์ของเรานั้นไปได้อย่างสวยงามนะคะ อย่างราบรื่นนะคะ ใน เวลาที่เรานะคะทำอะไรบางอย่างแล้วนะคะ ใหม่ๆบางคนอาจจะมีสิ่งที่เข้ามาขัดขวางค่ะ และมันจะเป็นสิ่งที่สามารถพิสูจน์พิสูจน์ <laughs> สามารถพิสูจน์ให้คุณนะคะ ว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ดังนั้นแล้วสิ่งแรกสำคัญที่สุดค่ะวันนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากที่จะทำงานหรือว่าทำธุรกิจนะคะ บนโลกออนไลน์นั้นนะคะ วันนี้เราจะต้องรู้ก่อนค่ะว่าเราจะต้องมุ่งมั่นกับเป้าหมายที่เราต้องการนะคะ หลายคนนะคะ อยากจะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์อ่าแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวคุณขอเช็คภาพก่อน ภาพเหมือนจะไม่ค่อยชัดนะคะ หรือว่าชัดแล้วเอ่ย วันนี้แป๊บนึงนะคะ ตัวใหญ่ไม่เห็นเห็นหน่อยเดียวขยับข้างหลังก่อนนะคะ ค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ข้อแรกสิ่งแรกเลยนะคะ เราจะต้องมุ่งมั่น สวัสดีค่ะโค้ชขวัญขอบคุณมากนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะ เราจะต้องมุ่งมั่นกับเป้าหมายที่เราต้องการเท่านั้นค่ะ และเราจะต้อง สิ่งไหนที่เราต้องการนั้นนะคะ เราอยากจะได้เราก็ต้องได้นะคะ ในที่นี้ไม่ใช่ว่าเราทำแล้วเรา รู้ว่าสิ่งที่เราจะได้ต้องได้ และฉันก็อยากจะได้ในตอนนั้นตอนนี้แบบนะคะ เหมือนกับว่าเรากดดันตัวของเราเองนะคะ เราจะต้องรู้ว่ามุ่งมั่นในเป้าหมายนั้นคือการที่เรารู้ว่าเราควรที่จะทำยังไงนะคะ ที่จะสามารถพาตัวของเราเองไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการ เรารู้ว่าสิ่งไหนที่เราอยากจะได้ เราก็ต้องได้เพียงแต่ว่าเราอยากกดดันตัวเองและเราจะต้องรู้จักคำว่าปล่อยวางค่ะ ถ้าเราได้ลงมือทำไปแล้วนะคะการทำออนไลน์นั้นเราจะเห็นว่าผู้คนทำกันเยอะแยะแต่อีกส่วนหนึ่งก็ยังมีคนที่ไม่ได้ลงมือทำค่ะสวัสดีค่ะโค้ชที่ปอมขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะโค้ชที่ปอมค่ะ อ่าออกกล้องทุกวันก็จะได้สวยทุกวันเนาะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะโค้ชที่ปอม ค่ะดังนั้นแล้วนะคะการที่เราขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นนะคะบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันก็มุ่งมั่นในเป้าหมายในสิ่งที่ท่านต้องการแต่ถ้า ทีเพราะว่าคนทำกันเยอะแล้วใช่ไหมคะเพราะเราอยู่ในธุรกิจนี้เราก็เลยรู้สึกว่ามีคนทำกันเยอะแยะมากมายแล้วแต่จริงๆแล้วเราสังเกตดูนะคะว่าขนาดเราเองนะคะยังไม่รู้เลยว่าคนที่ยังไม่ได้ทำน่ะมันมีมากเท่าไหร่สวัสดีค่ะน้องโบ๊ทขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะครูป๊อกกี้ขอบคุณมากนะคะที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะขอบคุณที่แชร์แบ่งปันนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเรามุ่งมั่นในการทำเป้าหมายของเราแล้วแต่เราอย่าคอยกดดันตัวเราเองนะคะเพราะเรารู้ว่าในเมื่อตอนนี้เราอยู่ในโลกออนไลน์อย่ามองแค่ว่าทำไมคนทำกันเยอะแยะมากมายเราต้องมอง มากมายที่เขาก็ต้องการเข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์เหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าทุกคนบนโลกใบนี้ได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้วอย่างครูโนเองก็เป็นคนหนึ่งก็เพิ่งมารู้จักใช่ไหมคะบางคนอาจจะรู้จักมา สี่ห้า ปีแล้วว่าโลกออนไลน์มันเป็นยังไงแบบไหนใช่ไหมคะอย่างอาจารย์บัณฑิตมีคนอีกตั้งเยอะแยะที่ไม่รู้จักอาจารย์บัณฑิตใช่ไหมคะดังนั้นแล้วเราอย่าได้คิดว่าการที่เราจะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์พอทำปุ๊บจะให้รุ่งเลยปั๊บนะคะเพียงแต่เรารู้ตอนนี้ว่าเราต้องโฟกัสในส่วนที่คนที่ยังเขายังไม่รู้เรื่องนี้ค่ะอย่าได้ไปโฟกัสเฉพาะคนที่เขาทำกันอยู่เยอะแยะมากมายนะคะวันนี้เรารู้แล้วเราจงมุ่งมั่นทำต่อไปเพื่อที่เราจะได้เป็นนะคะต้นแบบของคนอีกเยอะแยะมากมายที่เขายังไม่ได้ลงมือทำที่เขายังไม่กล้าตัดสินใจนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องโฟกัสเป้าหมายและรู้ได้เลยค่ะว่าสิ่งไหนที่คุณต้องการนั้นนะคะคุณจะได้มันมาแน่นอนเพียงแต่ว่าคุณปล่อยวางและโฟกัสไปถึงสิ่งที่คุณทำอย่าโฟกัสไปเพียงแค่ว่ามีคนทำกันเยอะแยะแล้วโฟกัสไปถึงคนที่เขายังไม่ได้ทำและเขายังต้องการความช่วยเหลือจากเราเท่านั้นนะคะค่ะ ขอบคุณมากค่ะครูป๊อกกี้ ทุกคนเก่งกันทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะดังนั้นแล้วเราทุกคนเก่งได้อีกนะคะเพิ่มพูนความรู้ได้อีกนะคะจงมุ่งมั่นทำตามเป้าหมายของเราและรู้ว่าถ้าสิ่งไหนที่เราปรารถนาเราต้องการนั้นเราย่อมได้มันมาแน่นอนนะคะจงโฟกัสไปถึงคนที่เขายังไม่ได้มาอยู่จุดจุดเดียวกันกับเราค่ะอีกเยอะแยะมากมายนะคะ เราจงทำสิ่งที่เรารู้สึกว่ายิ่งทำแล้วเราก็ยิ่งมีความสุขและมันเป็นสิ่งที่เราต้องการจงทำมันต่อไปค่ะเรื่องแรกก็ผ่านไปแล้วนะคะต่อไปถ้าอยากที่จะทำออนไลน์รุ่งนั้นนะคะสิ่งที่สองเลยนะคะวันนี้เวลาที่เราได้ลงมือทำการทำโลกออนไลน์นั้นนะคะระหว่างการเดินทางนั้นมันจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามากระทบเราค่ะบางครั้งเราออกมาสร้างตัวตนแล้วนะคะบางคนอาจจะยังไม่อยากขายสินค้านะคะแล้วมีความรู้สึกว่าการออกมาสร้างตัวตนนี้นะคะมันได้เงินช้าแล้วมีคนชวนไปขายสินค้านะคะเราก็ไปกับเขาอีกแบบนี้นะคะถ้าวันนี้รู้ไว้เลยค่ะว่าถ้าเรายังไม่สำเร็จในสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วแล้วแล้วในใจของเราอ่ะมันยังไม่มีความรู้สึกพร้อมที่จะสำเร็จยังเรียนรู้ไม่มากพอนะคะไม่ว่าเราจะเดินทางไปตรงไหนนะคะมันก็ไม่มีทางที่จะสำเร็จได้ค่ะฉะนั้นวันนี้นะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่คุณจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์คุณจะเริ่มขายสินค้าหรือว่าสิ่งไหนที่คุณต้องการนั่นแหละค่ะเวลาที่คนอื่นมาบอกคุณว่าทำไมทำแล้วไม่ไปไหนสักทียังไม่ได้เงินสักทีหรือว่าได้เงินแต่ว่าทำไมได้น้อยไม่ได้เยอะเหมือนเขาอะไรแบบนี้นะคะสิ่งที่มันมาทำให้คุณเขวหรือว่าหลุดโฟกัสนะคะคุณจงตัดสิ่งรบกวนนั้นไปค่ะและจงเชื่อมั่นในตัวของคุณนะคะว่าในเมื่อวันนี้เราอยากที่จะได้ในสิ่งไหนนะคะ เราจะต้องโฟกัสถึงแต่สิ่งสิ่งนั้นเท่านั้นค่ะถ้าเรามัวแต่จะเดินไปทางนู้นทีเดินไปทางนี้ทีนะคะมันจะทำให้สิ่งที่เราโฟกัสนะคะหลุดออกไปจากวงโคจรนั้นเลยค่ะแล้วมันจะทำให้จิตใจของเรานะคะไม่ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักอย่าง เราจะ สังเกตเห็นคนที่เดี๋ยวก็ทำสิ่งนั้นทีทำสิ่งนี้ทีเห็นเขาขายสิ่งนั้นก็ไปขายกับเขาเขาบอกว่าขายดีใช่ไหมคะแล้วก็พอขายไม่ได้ก็หนีไปขายสิ่งนั้นอีกขายอันนู้นทีอันนั้นทีนะคะอันนั้นก็คือว่าการที่เราหลุดโฟจอโคจรโฟกัสของเรานั่นเองค่ะมันเลยทำให้เราเดินออกนอกเส้นทางมันเลยทำให้เราช้านะคะ ดังนั้นแล้วเราจะต้องรู้เลยค่ะว่าวันนี้เราโฟกัสสิ่งไหนเราจงทำให้สิ่งที่เราต้องการนั้นมันเป็นทางตรงค่ะอย่าแวะข้างทางอย่าแวะเดินไปกับคนนู้นเดินไปกับคนนี้เพียงแต่เขาบอกว่าทำไมไม่ไปกับฉันล่ะทางที่ฉันไปนะมันรวดเร็วทันใจนะอะไรแบบนี้นะคะถ้าเรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมที่จะประสบความสำเร็จนะคะในใจของเรานะคะยังทำอยู่บนพื้นที่ของความไม่สำเร็จอ่ะมันก็ไม่มีทางที่จะสำเร็จอะไรสักอย่างถ้าเรายังรู้สึกว่าอยากจะไปนู่นทีอยากจะไปนี่ทีนะคะฉะนั้นสิ่งที่สองสำคัญที่สุดเลยค่ะเราจะต้องมาโฟกัสในสิ่งที่เราตั้งใจเท่านั้นนะคะและสิ่งไหนที่มันทำให้คุณนะคะรบกวนนะคะคลื่นของคุณนั่นแหละคลื่น หลายคน คุณนูก็เป็นค่ะเวลาที่เราทำสิ่งใดแล้วเรารู้สึกว่าทำไมเดินทางนี้มันถึงช้าจังมันเจออะไรหลายๆอย่างแล้วก็จะมีคนมาคอยบอกว่าไปทางนี้กับฉันดีกว่านะมันเร็วกว่าแบบนี้นะคะเราก็จะไปกับเขาค่ะ <laughs> ฉะนั้นแล้ววันนี้ถ้าเราได้รู้แล้วนะคะว่าการที่เราเดินไปซอยนั้นทีซอยนี้ทีไม่เดินทางตรงนะคะมัวแต่เดินอ้อมนั้นนะคะมันจะทำให้เราไม่สำเร็จสักทีค่ะวันนี้ถ้าเราอยากที่จะทำสิ่งไหนให้รุ่งนะคะเราจะต้องมาโฟกัสในสิ่งที่เราต้องการเท่านั้นค่ะสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เราช้าหรือว่าทำให้เราลังเลสงสัยนะคะจงตัดสิ่งสิ่งนั้นทิ้งไปซะนะคะแล้วมันจะทำให้เราเริ่มมารู้ตัวว่าอ๋อถ้าวันนี้นะเราอ่ะไม่สำเร็จอะไรสักอย่างแล้วเรามัวแต่ไปทางโน้นทีทางนี้ทีเราก็ไม่มีทางที่จะสำเร็จในเส้นทางใดเลยนะคะอยากสำเร็จในเส้นทางไหนจนเดินทางตรงเท่านั้นนะคะค่ะแล้วก็สิ่งที่สามเลยนะคะวันนี้ถ้าเราอยากที่จะทำออนไลน์ให้รุ่งนะคะเราจะต้องรู้ว่าทุกคนนะคะคู่ควรกับผลลัพธ์ที่จะได้รับทั้งนั้นค่ะ หลายคนอาจจะมีพื้นฐานหรือว่ามีวิธีการเรียนรู้ที่แตกต่างกันออกไปค่ะในวันนี้เราปลูกต้นไม้ชนิดไหนนะคะเราก็จะได้ผลไม้เช่นนั้นเช่นกันใช่ไหมคะถ้าวันนี้คุณปลูกตมะม่วงคุณก็ต้องได้มะม่วงคุณคงไม่ได้มะละกอใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากจะปลูกต้นมะม่วงเราบางคนอยากจะได้ผลผลิตรวดเร็วก็ปลูกถั่วงอกใช่ไหมคะมันก็จะได้เร็วแต่ว่าการที่เราปลูกผลผลิตที่มันได้เหมือนถั่วงอกได้เจ็ดวันก็เก็บผลผลิตได้แล้วใช่ไหมคะคุณก็อาจจะต้องคอยปลูกใหม่เรื่อยๆค่ะและมันเป็นผลไม้เป็นไม่ใช่ผลไม้มันเป็นผักใช่ไหมคะมันก็ไม่ใช่ผลไม้ยืนต้นที่จะอยู่ยงคงกระพันหรือว่ายืนยาวได้ใช่ไหมคะฉะนั้นแล้ววันนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามค่ะคุณจงให้เวลากับความสำเร็จของคุณนะคะ ทุกผลลัพธ์ได้ คุ้มค่ากับการรอคอยและก็ได้กับสิ่งที่เราคู่ควรแน่นอนค่ะเพราะว่ากว่าที่เราจะทำให้ผลไม้ยืนต้นเติบโตได้นั้นเราก็ต้องคอยรดน้ำพรวนดินถ้าวันนี้นะคะเราอยากจะทำออนไลน์ให้รุ่งและยั่งยืนนั้นเราก็ต้องรู้นะคะว่าทุกผลประโยชน์นะคะ จะได้มาเหมือนก็ทุกความลำบากที่สูญเสียไปคุณก็จะได้มาคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณ รอคอยเช่นกันค่ะ ทุกคนมี การคู่ควรกับผลลัพธ์ที่เราได้ปลูกไว้แน่นอนค่ะไม่ว่าคุณจะปลูกต้นอะไรคุณก็ได้ต้นนั้นแน่นอนค่ะถ้าคุณไม่เปลี่ยนที่จะไปปลูกต้นอื่นแทนนะคะอย่างเช่นวันนี้คุณปลูกต้นมะละกอแล้วคุณรู้สึกว่าทำไมมันโตช้าคุณก็ไม่รดน้ำพรวนดินมันแล้วคุณก็ไปปลูกผลไม้ชนิดใหม่ แล้วพอคุณรู้สึกว่าทำไมมันเติบโตช้าคุณก็ไม่ยอมใส่ปุ๋ยไม่ยอมพรวนดินไม่ยอมรดน้ำไปปลูกต้นอื่นใหม่คุณก็ไม่มีทางที่จะได้ผลไม้ชนิดนั้นขึ้นมาได้ใช่ไหมคะต้นไม้ของคุณมันก็ต้องตายลงไปเพราะว่าคุณไม่ได้ดูแลวันนี้ถ้าเราเริ่มที่จะปลูกต้นอะไรแล้วนะคะคุณจงรดน้ำพรวนดินและใส่ปุ๋ยให้เขาอย่างดีค่ะเหมือนการที่คุณทำสิ่งไหนก็ตามนะคะคุณอยากจะได้ผลลัพธ์นั้นวันนี้คุณก็ต้องรดน้ำพรวนดินด้วยความรู้สึกของคุณเช่นกันค่ะความรู้สึกนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเราหว่านเมล็ดพันธุ์ไหนแล้วใช่ไหมคะปุ๋ยของเราก็คือจิตใจของเรานี่ก็ต้องคอยนะคะดูแลเขาให้ดีนะคะปลูกเขาด้วยความรักและการรอคอยค่ะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะคะมันมีระยะเวลาเติบโตของมันแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นผลไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นผลลัพธ์ในชีวิตของเราค่ะในเมื่อเราเริ่มทำอะไรใหม่ๆแล้วนะคะแต่ละคนนั้นนะคะมันก็มีระยะเวลาที่แตกต่างกันออกไปจงรอคอยด้วยความรู้นะคะว่ารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราลงมือทำไปนั้นนะคะมันไม่เคยสูญเปล่าแน่นอนค่ะค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูและครูเองก็จะขอเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่เป็นตัวแทนของคนอีกกลุ่มหนึ่งครูนูรู้ค่ะว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่เขายังไม่ได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ถ้าเขาได้รับรู้เรื่องนี้นะคะเขาจะได้แบบมีความรู้สึกว่าครูนูนะคะคนธรรมดาคนหนึ่งก็ยังทำได้เขาเองก็ทำได้เช่นกันนะคะ ฉะนั้นแล้วทุกคน mastermind ที่นี่นะคะก็เป็นคนที่เก่งและทุกคนกำลังปลูกต้นไม้ของตัวเองนะคะครูนูเชื่อว่าทุกคนนะคะจะต้องต้องการนะคะผลไม้ยืนต้นของตัวเองที่ให้ผลลัพธ์ที่หอมหวานที่ตัวเองรอคอยใช่ไหมคะทุกคนจงรอคอยด้วยความรู้สึกว่ามันทำให้เรามี จะได้รับในสิ่งที่เราต้องการแล้วก็รอคอยแบบสุดยอดนะคะ <laughs> เขาเรียกกันยังไงไม่รู้เนาะแต่คือว่าขอให้ทุกคนจงรู้ไว้เลยค่ะว่าคุณปลูกต้นอะไรคุณก็จะได้สิ่งสิ่งนั้นเลยค่ะขอบคุณมากค่ะโค้ชเรนนี่ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะครูกุ้งครูกุ้งก็เก่งสุดยอดเช่นกันค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณเดี๋ยวคุณนูย้อนให้อีกทีนะคะวันนี้ถ้าคุณอยากจะทำออนไลน์ให้รุ่งนะคะคุณอย่าพลาดสามสิ่งนี้เลยค่ะจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นการทำงานในออนไลน์หรือว่างานทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นโลกออฟไลน์ออนไลน์นะคะแต่ยุคนี้การทำออนไลน์มันเยอะใช่ไหมคะมันเลยทำให้หลายคนเจอเรื่องราวต่างๆมากมายแล้วรู้สึกท้อแท้นะคะหรือว่าอาจจะรู้สึกว่าฉันมาถูกทางแล้วหรือเปล่าใช่ไหมคะถ้าเราได้รู้สามสิ่งนี้แล้วนะคะคุณจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถทำให้ตัวเองนะคะเป็นผลไม้ยืนต้นที่มั่นคงได้อย่างยาว นะคะคุณจะต้องมุ่งมั่นกับเป้าหมายที่คุณปรารถนาเท่านั้นค่ะและคุณจงรู้ไว้เลยค่ะว่าคุณต้องการสิ่งไหนคุณได้มันแน่นอนเพียงแต่ว่าคุณไม่เปลี่ยนเป้าหมายของคุณนะคะถ้าวันนี้คุณไม่เปลี่ยนเป้าหมายเป้าหมายเขาจะมาเปลี่ยนคุณเองค่ะ ค่ะและสองเลยนะคะวันนี้ไม่ว่าระหว่างการเดินทางที่คุณทำออนไลน์นะนะคะคุณจะเจออุปสรรคอะไรนะคะมีคนมาถามมาบอกคุณว่าทำแล้วทำไมไม่เห็นผลสักทีทำแล้วได้เงินเยอะหรือยังทำแล้วทำเงินได้หรือยังนะคะ เงินน้อยไม่เหมือนที่เขาบอกอันนี้คุณไม่ต้องไขว้เขวนะคะแล้วมีคนชวนคุณไปทำสิ่งนู้นทำสิ่งนี้นะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ประสบความสำเร็จและคุณยังไม่พร้อมที่จะทำใช่แบบต้องสำเร็จมาจากภายในนะคะแล้วคุณเดินตามเขาไปไม่ว่าคุณจะไปทางไหนคุณจะทำสิ่งไหนนะคะถ้าเราไม่ได้ทำบนพื้นที่แห่งความสำเร็จเราก็ไม่มีทางที่จะสำเร็จได้สักพื้นที่ค่ะฉะนั้นแล้ววันนี้จงโฟกัสเฉพาะสิ่งที่เราต้องการเท่านั้นอย่าหลุดโฟกัสนะคะเพราะการที่เราเจอสิ่งรบกวนระหว่างการ เส้นทางของทางผ่านของคนสำเร็จอยู่แล้วค่ะถ้าเราเจอเรื่องแบบนี้ก็คือว่าเรามาถูกทางแล้วนะคะแล้วก็สิ่งที่สามเลยค่ะวันนี้นะคะรู้ไว้เลยค่ะว่าทุกคนนะคะปลูกผลไม้ชนิดไหนปลูกผลลัพธ์ชนิดไหนคุณได้มันแน่นอนค่ะทุกคนคู่ควรกับผลลัพธ์ที่จะได้รับแน่นอนให้เวลากับการเติบโตของคุณค่ะอย่ารู้สึกว่าฉันปลูกแล้วทำไมมันไม่ ไม่ออกผลผลิตสักทีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีระยะเวลาของมันแน่นอนนะคะขอเพียงแค่เราใจเย็นนะคะรอคอยให้เป็นใจเย็นให้พอค่ะ เรารู้อย่างแน่ชัดแล้วว่าสิ่งที่เราปลูกนะคะเราจะได้ตามที่เราต้องการแน่นอนปลูกมะม่วงก็ได้มะม่วงปลูกถั่วงอก เลือกปลูกผลผลิตของคุณนะคะแล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการรดน้ำพรวนดินเขาด้วยความรู้สึกรักและภูมิใจในตัวเองนะคะมันจะทำให้คุณเป็นผลไม้ยืนต้นที่ยั่งยืนแน่นอนค่ะการทำออนไลน์ก็เช่นกันนะคะครูนูเองเป็นคนหนึ่งค่ะที่กำลังรดน้ำพรวนดินต้นไม้ของครูนูอยู่นะคะและเราเวลาระหว่างการเดินทางที่เราเดินมาเราได้รู้ค่ะว่ากว่าที่เราจะมาถึงจุดจุดนี้ได้นะคะ มันมีคนที่เขาล้ำหน้าไปแล้วหรือคนที่เขายังไม่ได้ขึ้นมาถ้าวันนี้คุณโฟกัสคนที่เขาล้ำหน้าคุณไป คุณจะรู้สึกแบบว่าไม่มีค่าหรือว่าอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเล็กตัวน้อยใช่ไหมคะฉัน นี้คุณจะต้องโฟกัสคนที่เขายังไม่มาถึงคุณเท่านั้นค่ะแล้วมันจะทำให้คุณเป็นคนหนึ่งที่มีพลังใจนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูใช่ค่ะโค้ชพี่มดขอบคุณมากนะคะเราจงโฟกัสคนที่เขายังมาไม่ถึงจุดเดียวกันกับเราเพราะเราต้องการช่วยคนที่ยังไม่ได้มาถึงจุดเดียวกันกับเรานะคะวันนี้ถ้าเรามัวแต่ไปมองคนที่ล้ำหน้าไปแล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าทำไมฉันไม่ถึงมันสักทีใช่ไหมคะค่ะดังนั้นแล้วนะคะทุกคนนะคะจะสำเร็จในสิ่งที่ทุกคนต้องการแน่นอนค่ะขอเพียงแค่เราต้องรอคอยนะคะเพราะระยะเวลาการเติบโตของทุกคนมันแตกต่างกันอยู่แล้วค่ะขอให้คุณจงเข้าใจนะคะว่าคุณจะคู่ควรกับทุกผลลัพธ์ที่คุณต้องการอย่างแน่นอนค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูทั้งชมสดและก็ย้อนหลังนะคะสวัสดีค่ะครูฝน ยังไงก็ครูนูก็จะมาเป็นแสงสว่างในทุกๆวันนะคะช่วงนี้ฝนฟ้าก็ไม่ค่อยเป็นใจก็เลยไม่ค่อยได้ออกมาไลฟ์เลยค่ะ <laughs> ฉะนั้นแล้วทุกคนนะคะเป็นแสงสว่างของโลกใบนี้และเป็นแสงสว่างให้กับตัวของคุณเองได้อย่างแน่นอนค่ะขั้นแรกเราต้องเริ่มมาเป็นแสงสว่างให้กับตัวเราก่อนใช่ไหมคะแล้วเราถึงจะส่องแสง มากมายได้นะคะจงลุกขึ้นมาเป็นแสงสว่างให้กับตัวของคุณเองและคุณก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างแน่นอนเลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะแล้วยังไงก็มาเจอกับครูนูใหม่พรุ่งนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูนะคะขอบคุณมากค่ะ